อยากเป็น VTuber มีโมเดลขยับได้ ทำยังไง มาดู สวัสดีค่ะ onomil นะคะ วันนี้มากับคลิปใส่สมองอีกแล้ว รอบก่อนเราได้สอนการทำรูปเด้งดึ๋งเวลาพูดไป ใครสนใจก็ไปหาดูได้นะคะ แต่วันนี้ advance ขึ้นมาอีกนิดนึง จะมาสอนการทำโมเดล VTube แบบขยับได้นั่นเองค่ะ โดยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนั้น มาดูกันเลย มาถึงสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ข้อแรกโปรแกรม VRoid Studio โปรแกรม Vseeface Streamlab หรือ OBS อันดับสุดท้ายก็เว็บแคมแล้วก็ไมโครโฟนนะคะ ที่เราจะใช้ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
ทุกคนเข้าเว็บไซต์ VRoid Studio กันเลยนะคะ ก็เป็น vroid.com เนาะ ลิงก์พี่ส่งไว้ในใต้คลิปแล้วนะ จะมีของ Steam Windows แล้วก็ Mac นะคะ ใครอยากใช้อันไหนก็สามารถเลือกใช้ได้เลย ถ้าใช้เป็นของ Steam เวลาคอมเรามีปัญหาหรืออะไรเงี้ย มันก็จะยังคงอยู่ใน Steam ของเรานะคะ ไม่หายไปไหน โอเค ก็กดเลือกลงกันได้เลยนะคะ ของ vseeface ก็เหมือนกันค่ะพอเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอกับหน้านี้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ เลื่อนลงมานิดนึง ก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ลงในคอมไปได้เลยค่ะ
ให้เราเข้าไปที่ VRoid Studio ก่อนเลยค่ะ เพื่อจะสร้างตัวโมเดลของเราในการจะเป็น VTuber เนาะ ก็มาที่ Create New ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลือกผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ พอเรากด Create New ไปแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้านี้ นี่นะคะ ก็เป็นตัวของเรา คลิกขวาหมุนไปมาดูได้นะคะ
หน้าตาเป็นยังไงเลือกได้เลยนะคะ เราอยากให้โมเดลเราหน้าตายังไงทำได้เลย เดี๋ยวพี่จะสร้างเป็นแบบ ชื่อน้อง สมหญิงแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะสร้างน้องสมหญิงแบบเร็วๆนะคะ แป๊บนึงนะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกในตาได้ เลือกแต่งหน้า ให้น้องได้ความแรงเงานะคะ คือค่อนข้างละเอียดอะตรงนี้อีกนานนะถ้าให้พี่แต่งนี่น่าจะไม่เสร็จนะวันนี้
อันนี้พี่ก็เลือกไปก่อน สมมุติว่าเอาหน้าอย่างนี้แหละแล้วเราก็มาเลือกทรงผมกันนะคะนี่ ข้างบนจะมีเมนูนะ ก็จะมีหน้าตาทรงผมรูปร่าง ชุด เครื่องประดับนะคะ อะไรประมาณนี้ เราก็เลือกผมให้เขาไปนะ น้องสมหญิงของเราก็ต้องเป็นแบบผมยาวๆหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเซตพร้อมๆกัน นี่ทรงหัวหอมใช่ไหมสมหญิงของเราทรงไหนดี ผมยาวแล้วกัน นี่ เปลี่ยนสีทางด้านนี้นะคะ Main Color ไม่เอา ฉันไม่ชอบสีน้ำตาล เราก็เปลี่ยนนะคะ เอาสีอะไรดี สีม่วงแล้วกัน ชอบ นี่ก็ม่วงแบบเข้มๆหน่อย เสร็จแล้วรูปร่าง ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าไอตัวอย่างมาแล้วนะ ปรับสีปรับ สีผิวได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ไปหาปรับเอานะ พี่จะไปแบบเร็วๆนะ ชุดเขาก็มีแบบสำเร็จรูปให้เลือกนะคะ นี่เห็นไหมดูทางซ้าย เยอะมาก พี่ลองกดสักชุดหนึ่งอันนี้เห็นไหม มีทั้งรองเท้ามีทั้งชุดให้ คือถ้าใครที่แบบว่ายังไม่มีตัว OC เป็นของตัวเองหรือโมเดลที่ออกแบบไว้นะ มาออกแบบกันตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยเขามีชุดให้เลือกใช้นะ เยอะมาก อ่ะ พี่ไปแบบเร็วๆนะ เอาเป็นอะไรดี ชุดนักเรียนไหม ชุดนักเรียนเขาก็มีให้ใช้นะ นี่ มันจะรอโหลดชุดนิดนึง เป็นชุดนักเรียนก็ได้นะ อยากจะเป็นนักเรียนม.ปลายนะ แต่ว่า ด้วยความที่เราจะไปแบบเร็วๆ เพราะฉะนั้นพี่จะเอาเสื้อยืดเกงยีนไป เอ้ย ไม่ใช่เกงยีน <laughs> เกงขาสั้น แล้วตรงนี้ก็ปรับได้อีกนะ ก็คืออันเนี้ยท่อนบน ฉันไม่ชอบสีขาว เอาชมพูมา อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เนี่ยกางเกง เปลี่ยนเป็นยีนก็ได้ เนี่ยเห็นไหม คือมันสนุกนะ แค่แต่งตัวละครก็สนุกแล้วจริงๆ อันนี้ก็แต่งไปนะ แบบมีเสื้อนงเสื้อในอะไรแบบถุงทงถุงเท้า โอ้โห เยอะมากนะคะ เนี่ยถ้าชอบแบบถุงน่องก็จัดไปเลยนะคะ นี่เห็นไหม มันน่ารักนะ ฮะ แค่นี้พี่ยังรู้สึกว่าเพลินเลยนะ นี่ เราแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่เล็กน้อย อ่ะ สมมุตินะ สมมุติว่าฉันชอบและ ฉันเอาอย่างเงี้ย แต่ว่า พี่ onomil คะ เสื้อหนูมันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ ตัวที่หนูออกแบบมันต้องมีสีสันนิดหน่อยอะ ถ้าพูดอย่างนี้นะ ให้มากดตรงนี้เลย edit texture ทีนี้มันจะมีแพทเทิร์นขึ้นมา ทางด้านนี้ บอกพี่คะ หนูอยากได้สีชมพู ทางด้านข้างแขนนะคะ มันถึงจะเหมือนเป็นตัวหนูอย่างนี้ใช่ไหมอะ เปลี่ยนสีเลย เอาสีชมพูไป แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ Mirror กดไปหนึ่งที วาดเลย พี่ก็วาดยิกๆยักๆเหมือนกันอ่ะ เห็นไหม แค่นี้ก็ขึ้นสองข้างแล้วเท่าๆกัน อันนี้ก็ต้องใช้ฝีมือในการวาดเล็กน้อยนะคะ เนี่ยเราก็วาดไป อันนี้ก็ค่อยๆทำไปนะคะ เห็นไหม แค่นี้เราก็ได้ลวดลายเป็นเสื้อละ อยากจะได้สีสันตรงอกด้วย เรามาวาด ตรงหัวใจ <laughs> อันนี้อย่าไปสนใจของพี่นะ พี่ฝีมือวาดกากมาก อันนี้เอาเป็นหัวใจด้านเดียวก็ได้อะ นี่อ่ะ ได้หัวใจแล้วเห็นไหม บอกพี่แค่พอแล้วแค่ เดี๋ยวมันจะเยอะไปกว่านี้ นี่ เราได้ตัวแล้วนะ โมเดลของเรา ถ้าไม่พอใจก็ไปหาวาดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ มันค่อนข้างฟรีสไตล์มากๆ เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนภูกงภูกันได้นะตรงนี้ สีเทา เปลี่ยนสีหัวไหล่ตรงนี้ เนี่ยเป็นไง นี่ ได้สีเพิ่มเติมขึ้นมา ฮะ คือแล้วแต่การออกแบบเลยนะ ไปหาทำกันได้คือ อ่ะ โอเค สมมุติเราชอบแล้ว อันนี้เป็นโมเดลน้องสมหญิงของเรานะคะ บอก อ่ะ พอละพี่พอใจละ ทีนี้เราก็มากดกากบาทตรงนี้ เขาก็จะถามเราว่า เซฟไหม เซฟเป็น new item ไปเลย ก็เสื้อของเราก็จะมาขึ้นตรงนี้ ทีนี้ก็ได้เวลาเซฟโมเดลแล้วนะคะ เรามากดตรงนี้ นี่ export as VRM นะ กด ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปปรับแก้อะไรเขานะคะ เรากด export ได้เลย ตรงนี้ก็เขียนเป็นชื่อเรานะคะ สมหญิงเนาะ สมหญิง Creator อ่ะ สมหญิง น้องสมหญิงของเรากำลังจะไปออก ให้สายตาชาวโลกเขารับรู้แล้วนะคะ กด export ไปเลย ตรงนี้ก็จะถามว่าเราเซฟไว้ตรงไหนนะคะ พี่เอาไว้หน้าจอเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว ทีนี้เราก็ปิดโปรแกรม ตรงนี้เราก็มาเซฟน้องสมหญิงของเราก่อนนะคะ เผื่อแบบว่าจะมีการปรับแก้ก็เข้ามาปรับแก้ได้อีก เซฟไปเลยน้องสมหญิง เรียบร้อย ได้เวลาสร้างโมเดลนะคะ เข้ามาที่โปรแกรม Vseeface นะคะ เราจะเจอกันหน้าตาแบบนี้ เราก็กดไปที่ Add Avatar นะ แล้วก็เอาน้องสมหญิงที่ตะกี้เราเซฟไว้นะมา เห็นไหมน้องมาละ ทีนี้จะมาที่เซตค่าทางด้านขวาตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้เราก็เซตไปนะคะว่า Camera ก็คือเว็บแคม Camera Setting นะคะ คือของพี่อะเอาความละเอียดพอประมาณนะ เพราะว่าคอมไม่ได้แรงขนาดนั้น พี่ก็เลยเอาเป็นที่ 1280 แล้วก็คูณ 720 นะ ก็เซตไปตามนี้เลยค่ะ 30 fps แล้วก็ Medium Quality นะ ตรงนี้ใครคอมแรงๆ กด High ได้เลยนะ High Quality ได้เลย พี่เอาพอประมาณ ตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะคะ ที่เราติดตั้งไว้ ก็เลือกเลยค่ะ เป็นไมโครโฟนของเรานะ เสร็จแล้วก็มากดเลือกน้องสมหญิงนะ กด Start เลยค่ะ มาแล้ว เห็นไหม นี่ ด้วยความที่เว็บแคมก็จะแบบว่าจับหน้าตาเราไว้นะคะ นี่เห็นไหม เราหันหน้าไปมาน้องเขาก็จะมานะคะ น้องสมหญิง ทีเนี้ยมันจะมีโปรแกรมของบางคนค่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนเนาะกดที่ setting ก่อนนะคะ แล้วไปที่ general setting บางคนมันจะไม่มีไอ้ขึ้นเข้ามาด้านล่างเห็นไหมคะ natural fun angry joy solo นี่นะคะ จะไม่ขึ้น ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ มันจะไม่มีอะไรขึ้นเลย ให้เรากดตรงนี้นะคะ สีน้ำเงินตรงนี้ experiment expression detection นะคะ กดตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาเลย ที่จำเป็นต้องกดตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำหน้าทำตากันเนาะ ทีเนี้ยเราต้อง <laughs> ทำหน้ากับเว็บแคมแล้วล่ะ Natural คืออะไร ก็คือเวลาที่เราทำหน้าเฉยๆนะคะ แบบไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ย เราอยากให้หน้าตาน้องเป็นยังไง เรากดไปหนึ่งทีนะคะ แล้วเราก็ คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือตรงนี้พี่พูดไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ ก็คือพอพี่คลิกเข้าไปปุ๊บอะ natural ใช่ไหม พี่ก็จะให้ตัวโปรแกรมมาอัดว่า เอ้ยเนี่ยมันเป็นหน้าปกติของฉันนะ เราก็จะใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยประมาณสักพักหนึ่งเลยอะ สัก10 วิก็ได้อะ เดี๋ยวพอพี่กดปุ๊บ เราก็จะมาทำหน้าพร้อมกันนะอะ พอเราทำหน้าเสร็จใช่ไหมแบบคือไม่ต้องไปสนใจนะว่าในจอมันจะอ้าปงอ้าปากอะไร เราทำหน้าของเราคือ natural ของเรา เสร็จแล้วเรามากดตรงนี้ คือให้มันแบบว่าคำนวณนะ calibrate ใช่ไหม พี่อ่านผิดปะเนี่ย เออ นั่นเนี่ย กดตรงนี้นะ แล้วมันก็จะได้ โอเค ทีนี้เราก็ stop record ไปก่อน นะ หน้า natural ของเราก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้มันอ้าปากบ้างไม่อ้าบ้างใช่ไหม ต้องไปสนใจ สีหน้าสนุกก็เหมือนกัน พอคลิกปุ๊บเราจะทำหน้าสนุกเลยนะ คือจะหน้าแต่ละคนเป็นยังไง <laughs> ก็เต็มที่เลยนะ อ่ะ เรียบร้อย ไหม หน้าตาสนุกสนานของเรา ทีนี้หน้าโกรธ หน้าโกรธก็ ถ้าให้พี่แนะนำนะ ก็ทำแบบคิ้วกดไว้ มันก็จะดูหน้าโกรธแบบ อะไรอย่างงี้ <laughs> อ่ะ ลองดู ลองดู อ่ะ เรียบร้อย พี่จะทำตัวอย่างให้ดูสัก3หน้าพอนะ <laughs> เกินกว่านี้เดี๋ยวหน้าย่นนะ ไม่ไหวแล้ว Natural หน้าดีใจ อ่ะ แล้วก็กด อ่ะ ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็ไปลองทำหน้าทำตากันได้นะว่าประมาณไหน เราได้แล้วนะน้องสมหญิงของเรา ให้เรามากด Transparent ตรงนี้นี่ ตรงเมาส์พี่นะ ขวาทางขวามุมจอเลยที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ กดไปหนึ่งทีนะคะ ทีนี้ก็จะไม่เห็นเครื่องมือต่างๆละ ทีนี้เราจะกลับไปที่ Streamlab ค่ะ สมมุติว่าอันนี้เป็นเกมเกมหนึ่งที่เราจะเอาตัว VTube ของเราไปไว้ทางมุมขวาจอใช่ไหม เรากดบวก 1 ครั้งนะ ที่ Streamlab เสร็จแล้วเราไปกดที่เกม Capture กดไป 1 ที ตรงนี้ก็ add a new source ไปนะ แล้วใส่เป็นชื่อโมเดลเราเลย จะได้ไม่ลืมนี่ สมหญิง แน่มาแล้วเห็นไหม
ต่อไปกดดับเบิลคลิกที่สมหญิงอีกทีหนึ่งเลยค่ะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ให้เปลี่ยนจากคำว่า Auto เป็น Capture Specific Window นะคะ ส่วน Window ให้เปลี่ยนเป็น Vseeface ค่ะ
นี่นะให้อนุญาต transparency ไปนะคะ กดไปหนึ่งที นี่ background ขาวๆเมื่อกี้หายไปแล้ว แล้วเหลือแต่ตัวเราเห็นไหมคะ นี่เหลือน้องสมหญิงแล้ว ทีนี้บอกอุ้ยมันกลางจอไปอ่ะพี่ นี่นะคะ เราก็เอาน้องสมหญิงของเราหดตัวลงมา นี่ลากมุมจอเลย ทีนี้เราก็ได้ อยู่มุมขวาแบบที่เราต้องการ แค่นี้เราก็จะได้ตัวโมเดล VTube ของเราแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปแนวใส่สมองแบบนี้ชอบคิดสอน ก็กดไลค์ให้พี่กด Subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้ก็บ๊ายบาย
onomil บาเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส